เรามาถึงหัวข้อต่อไปนะครับก็คือการนำของกระแสประสาทนะครับน้องนำของกระแสประสาทเมื่อมีการกระตุ้นของมันใช่ไหมแล้ว นำกระแสประสาทจะมี2แบบเมื่อเกิด action potential น้อง สีเหลืองสีเขียวนี่ มันก็จะมีการเหนี่ยวนำเหนี่ยวนำเหนี่ยวนำหรือส่งต่อกระแสประสาทกันต่อไปซึ่งการนำกระแสประสาทมีอยู่2แบบก็คือไม่มีเยื่อมาหุ้มไมลินแล้วก็มีเยื่อหุ้มไมลินไม่มีเยื่อหุ้มอะน้องมันจะเหนี่ยวนำแบบจุดต่อจุดน้องจะเห็นว่าตรงนี้เกิดใช่ปะ มันจะไปด้านข้างด้านข้างนี่สับขั้วแล้ว อันนี้ขั้วเดิมพอสับขั้วแล้วไปกระตุ้นเซลล์ข้างๆอันนี้จะช้ากว่าเนื่องจากไม่มีเยื่อหุ้มไมลินก็จะเกิดแบบจุดต่อจุด อันนี้ไปสองข้างจริงแต่เดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกทีว่าทำไมถึงไปสองข้างจริงแต่อีกข้างหนึ่งถึงโดนบล็อกเอาไว้ไม่ให้ไป ส่วนการนำกระแสประสาท แอ็กซอนที่มีเยื่อหุ้มไมลินนะน้องก็คือมีเยื่อหุ้มไมลินมันดีไหมดีมากๆแต่ มีมากไปก็ไม่ได้ดี เนื่องจากเยื่อหุ้มไมลินอ่ะมันเป็นลิพิดใช่ไหม กระแสประสาทมันไม่สามารถผ่านตัวที่มันไม่นำกระแสไม่เหนี่ยวแบบเขาเรียกไงไม่เป็นตัวนำได้อ่ะมันเป็นฉนวนอ่ะน้องลิพิด มันเลยมีการเหนี่ยวนำหรือส่งต่อกระแสประสาทแบบก้าวกระโดด ก็จะกระโดดดึงไปเลย อ่ะ แล้วทำมาแต่ทำไมพี่ถึงบอกว่ามีมากเลยมันไม่ดีเนื่องจาก น้องดู2รูปนี้นี่รูปแรกรูป2รูปแรกจะเห็นว่ามีถึงประมาณ5เนี่ยมันจะกระโดดได้ประมาณนี้ แต่รูปที่2มีแค่2มันเหนี่ยวนำแล้วกระโดดได้ช่วงที่ไกลกว่าซึ่งมันเกิดจากการที่ถ้ามันมีน้อย Node of Ranvier ของมัน จะระยะห่าง ไกลกว่ากันแบบและห่างของ Node of Ranvier จะห่างกันเยอะใช้คำนี้ถูกป่ะก็คือ Node of Ranvier คืออะไรคือช่วงคือตรงเป็นระหว่าง ที่ไม่มีเยื่อหุ้มไมลินมาหุ้มอะน้องเป็นช่องว่างระหว่างตรงนี้ คราวนี้ถ้ามันมีมากช่วงเห็นไหมช่วงระยะห่างของมันอ่ะก็จะห่างกันแค่นิดเดียวแทบจะครึ่งครึ่งของอันนี้เลยแต่พออันนี้ระยะห่างมันแทบจะเท่าตัวน้องมันเลยทำให้ช่วงการกระโดดไปได้ไกลกว่าทำให้เหนี่ยวนำได้เยอะกว่าแต่ถามว่ามีกับไม่มีอะไรดีกว่ามีต้องดีกว่าอยู่แล้วเนื่องจากเร็วได้ประมาณเกือบ10เท่าอ่ะ กับไม่มี ไม่มีเลยก็คือช้า ช้าเลยแบบจุดต่อจุดเหมือนที่พี่ว่าไปก็คือไปได้ทีละนิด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  พี่จะยกการส่งต่อกระแสประสาทหรือเหนี่ยวนำแบบเสมือนการจุดไฟต้นไม้นะน้องการจุดไฟต้นไม้อ่ะ เหมือนไฟ A ใช่ไหม พอมันลุกและต้นไม้ A มันก็จะมีการแผ่รังสี แต่ว่าแผ่รังสีมีการเหนี่ยวนำไปให้ต้น B พอต้น B เสร็จ ไฟ A ก็จะดับก่อน เพราะมันมอดอะน้อง เหมือนเชื้อเพลิงมันหมดอะหยุดทำงาน ไหม้เสร็จแล้ว รังสีแผ่ไปแล้ว ไฟ B ติดทีนี้ พอไฟ B ติดอะน้อง มันก็จะเหมือนเดิม แผ่รังสีไปที่ C แผ่รังสี C ก็จะเริ่มติด แต่มันก็ต้องดับก่อนที่ B เพราะว่าเชื้อเพลิงต้นไม้มันหมดอะสุดท้ายก็คือเปรียบเทียบเหมือนเป็นการแผ่รังสีที่แบบ มันไม่ได้เหมือนแบบเหมือนสายไฟน้องที่กระแสประสาทมันจะวิ่งเป็นทางตรงที่แบบตามสายเลยอะแต่อันนี้มันจะเป็นการเหนี่ยวนำไปเรื่อยๆ เหนี่ยวนำส่งต่อไปเรื่อยๆ แบบฉันติด ฉันดับ ฉันส่งให้เธอ ฉันติดแล้ว ฉันเหนี่ยวนำเธอ แล้วฉันก็ดับก่อน เธอก็ค่อยติดอะไรแบบนี้แบบค่อยๆไปอะแบบติดดับ ติดดับ ติดดับ สลับขั้วกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ไมลิน มีเยื่อหุ้มไมลินมันก็จะแบบกระโดดกระโดดกระโดดก้าวกระโดดไปได้ ประมาณนี้ครับ ระยะดื้อนี่ไง ที่พี่บอกว่าทำไมถึงจะมาอธิบายว่ามันมีการบล็อกใช่ไหมที่มันมีการบล็อกนะครับน้อง ก็คือเรียกว่าระยะดื้อของเซลล์ประสาทหรือ refractory period นะครับ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากที่ voltage sodium gated channel ปิดแบบไม่พร้อมใช้งาน ก็คือปิดไปเลยชั่วคราวหนึ่งอะน้อง เนื่องจากแบบฉันเพิ่งถูกกระตุ้นอะแล้วฉันจะต้องถูกแบบทำงานอีกรอบไปหรอ มันก็ไม่ใช่ มันเลยกลายเป็นข้อดีที่สามารถควบคุมทิศทางของกระแสประสาทได้ เพราะว่าไม่งั้นอะมันจะเกิดการย้อนกลับ เลยต้องเหนี่ยวนำไปทิศทางเดียว เหมือนที่พี่บอกตรงนี้ถูกกระตุ้นใช่ไหมสลับขั้วแล้ว มันเหนี่ยวนำไปขวาเหนี่ยวนำไปซ้าย แต่ซ้ายถูกบล็อกเนื่องจากเพิ่งเหนี่ยวนำฝั่งนี้มา มันเลยบล็อกเพื่อว่าอย่าย้อนกลับไป ให้ไปทิศทางเดียว คือไปทางแค่ปลายแอกซอนเท่านั้น เพราะหากถ้ามันไปสองทิศทางอ่ะ มันจะควบคุมทิศทางไม่ได้อ่ะ แล้วกระแสประสาทมันจะส่งไปมั่วหมดทั่วร่างกาย ที่พี่ว่าทำไมถึงต้องข้ามสัตว์มาก่อนใช่ไหมน้อง ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตไอไฮดราน้อง พอมันส่งไปทั่วร่างกายใช่ปะ มันควบคุมทิศทางไม่ได้อะพอมันสมมติเหมือนมันโดนจิ้มตรงนี้ มันจะหดทั้งหัว แล้วก็หดทั้งหาง คือยวบแบบยวบทั้งตัวน้อง ซึ่งคนเรามันเป็นแบบนั้นไม่ได้ไง เพราะว่าอยู่ดีสมมติเราไปเดินเหยียบอะไรขึ้นมา เราจะหดทั้งตัวแบบนี้แบบยกแขนยกขายกตัวยกห่อตัวแบบพร้อมกลิ้งก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะแปลกๆไปอ่ะโอเคนำมาเสพประสาทพูดระยะดื้อพูดแล้วต่อมา ให้น้องไปดูหน้าที่ 12 ก่อน ก็คือ การถ่ายทอดกระแสประสาทที่เรียกว่าการไซแนปซึ่งการไซแนปมี 2 แบบก็คือไซแนปเคมีกับไซแนปไฟฟ้า ซึ่งพี่จะให้น้องมาดูที่ตารางเลยเป็นการสรุปที่แบบเข้าใจได้ง่าย ก็คือจะเห็นถึงข้อดีข้อเสียมันเลยก็คือไซแนปไฟฟ้าถามว่าดีไหมมีข้อดี 1 รวดเร็วจริง แต่เกิดข้อเสียได้ง่ายเช่นกันก็คือเร็วแต่ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ เร็วแต่ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ ส่วนไซแนปเคมี ช้าหน่อย แต่ควบคุมทิศทางได้ โดยสิ่งที่ต่างของมันอีกอย่างก็คือ ไซแนปไฟฟ้า จะใช้ช่องโปรตีน เรียกว่า gap junction ก็คือมันจะส่งผ่านกันเลยเนาะแต่ถ้าเป็นไซแนปเคมีอ่ะเหมือนที่พี่บอกใช่ไหมว่าจะมีแคลเซียมมาช่วยอ่ะเดี๋ยวสไลด์ข้างบนอ่ะเราจะอธิบายเรื่องแคลเซียมมาช่วยอย่างไร แต่อันนี้จะเห็นว่า มันจะมีช่องไซแนปอะน้องคือช่องว่างตรงนี้ เรียกว่า synaptic cleft เขียนผิดปะเนี่ย cleft ใช่ synaptic cleft อ่ะ พอมันมี synaptic cleft ใช่ไหมน้อง มันก็จะช่วยให้ตรงนี้ สารสื่อประสาทมีการ exocytosis แคลเซียมมาช่วยให้มันจับกับตรงเยื่อหุ้มเซลล์ตรงนี้ได้ เสร็จปล่อยสารสื่อประสาทออกมาตรงนี้ ก็จะมีการมีไอออนมากองและมีสารสื่อประสาทและมาจับ ประสาทสื่อประสาทมาจับตัวนี้ที่ receptor ต่อไปใช่ไหมไอออนตรงนี้ที่เป็นโซเดียมที่มันต้องการจะกรูเข้าอ่ะก็จะเข้าได้เลย แล้วก็จะทำให้ เขาเรียกว่ายังไงเกิดกระแสประสาทต่อเกิด action potential ต่อ ในตรงนี้แล้วก็จะเหนี่ยวนำต่อส่งต่อไปเรื่อยๆประมาณนั้นครับ ไซแนปเคมีไซแนปไฟฟ้าไซแนปเคมีจะพบในสัตว์ชั้นสูงไซแนปไฟฟ้าจะพบในสัตว์ชั้นต่ำเป็นหลัก อย่างพวกไฮดราเมื่อกี้ที่พี่ยกตัวอย่างไป ประมาณนั้น แล้วก็ อะไรต่อดีนะ โอ้จบ part แรกแล้วเหรออ๋อเดี๋ยวเรากลับมาย้อนที่อันนี้ ก่อนที่จะกลับไปดูสัตว์เมื่อกี้กันนะครับ ก็คือ การส่งกระแสประสาทผ่าน chemical synapse คือ synapse เคมี โดยจะเห็นได้ว่าอันดับแรก action potential ใช่ไหมพอเกิดแล้ว มันก็จะเกิดการที่เมื่อเกิด action potential ที่ synapse คือมีการเหนี่ยวนำจนมาถึงที่ปลายอะน้อง มันก็จะทำให้เกิดแคลเซียม influx ก็คือ แคลเซียมอะกรูเข้ามาเพื่อที่จะให้ สารสื่อประสาทไอ synapse อันนี้นะเขาเรียกว่า vesicle อะ ชื่ออะไรเลยที่พี่ใช้เมื่อกี้แป๊บนะครับ synaptic vesicle หรอ ใช่จริงด้วย synaptic vesicle อะน้อง มันจะ เหมือนแบบมีเป็นเหมือนสมานโปรตีนตรงเนี้ย แล้วแคลเซียมอะน้อง มันจะเข้ามาช่วยจับให้ตัวโปรตีนตัวเนี้ย จับกับปลายของไอเยื่อเซลล์ตรงเนี้ย ของตัวไอ neuron ได้น้อง พอมันมาจับกันปุ๊บอะมันก็จะทำให้ตรงเนี้ยสามารถปล่อยสารสื่อประสาทออกมาได้ สุดท้ายสารสื่อประสาทก็จะมาจับตัว receptor ที่เป็นตัวโปรตีนตัวรับตรงนี้ แล้วก็จะให้ไอออนที่อยู่ตรงเนี้ยเนาะ กรูเข้าไปได้ แล้วก็จะเกิดการเหนี่ยวนำต่อไป เนี่ยรวมกับเนื้อเยื่อเซลล์ neurotransmitter สู่ synaptic cleft เคลื่อนไปจับกับนี้ สุดท้ายจับทำให้ไอออนพวกนี้เปิดโซเดียมก็จะไหลเข้าได้ประมาณนี้ครับ อ่ะจบแล้ว part แรกของเรา ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ต่อมานะครับ ก็คือ เอ้ย พี่ลืม เราไปย้อนสัตว์ก่อน นิดเดียว ก็คือการตอบสนองของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับ พวกนี้จะพบเลยว่าไม่ค่อยมีเยอะ ไม่มีเซลล์ประสาทก็คือ เราแทบมันชั้นต่ำอะน้อง มันไม่แทบจะไม่ค่อยเจออยู่แล้ว พารามีเซียม อะมีบา ขีดขีดขีดได้หมด แทบจะไม่เจอ เหมือนฟองน้ำพี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่พี่รู้สึกว่ามันก็ไม่มีนะ เพราะว่าในกลุ่มแรกที่เราพบอะสัตว์พวกแรกที่เริ่มมีระบบประสาทที่แท้จริงก็คือไนดาเรีย เรียกว่า nerve net ซึ่งมันเป็นเหมือนร่างแหน้อง แล้วก็เรียงตัวไม่ค่อยระเบียบ โดย nerve net ตัวนี้น้อง เป็นร่างแหที่ เหมือนที่พี่ว่ากระตุ้นแล้วมันจะไปได้หลายทิศทางใช่ไหม มันไม่ระเบียบด้วย ส่วนปลาดาวเนี้ยจะใช้คำว่า nerve ring แทน ซึ่ง nerve ring เป็นเขาเรียกอะไร ระบบประสาทแท้จริงของมันอะแล้วมันก็จะมี nerve radial nerve ก็คือไปทั้งแขนทั้งห้าของมัน สัตว์พวกแรกที่เริ่มมีระบบประสาทแท้จริงอะไรประมาณนี้ นะกลุ่มต่อไปนะครับ คือพานาเรียนะครับน้อง พอพานาเรียใช่ไหมสิ่งมีชีวิตพวกหนอนตัวแบนเป็นต้นไปใช่ไหมตั้งแต่พานาเรียเริ่มขึ้นไปน้อง ก็จะเริ่มมีการรวมตัวกันของเซลล์ประสาทที่บริเวณหัว เรียกว่า cephalization เสมือนสมองอะน้อง ซึ่งเป็นการรวมตัวของ cell body ให้กลายเป็นสมองนี้ โดยเหมือนหนอนตัวแบนใช่ไหมก็เริ่มมี nerve cord มี brain เล็กๆของมัน พวก annelid ไส้เดือนก็จะเริ่มมี brain สมองเล็กๆของมัน เริ่มมี ventral nerve cord เป็น nerve cord เป็นปมประสาทใช่ แล้วก็เห็นไหมใน insect พวกแมลง arthropod เนี่ย ก็จะเริ่มมี brain ventral nerve cord มีต่างๆของมันที่เป็นเริ่มแบบพัฒนาขึ้นใช่ ต่อมานะครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือ กลุ่ม หมึก กุ้ง แล้วก็พวกนี่ คอร์ดาต้าแหละ ก็คือพวกเนี้ยมันจะเริ่มเจริญจนเริ่มจะมี dorsal oral nerve cord ซึ่งพวกเนี้ย สูงสุดแล้วเนาะก็เนี่ยจะเริ่มมี nerve cord สมอง giant axon เห็นไหมอันนี้ axon ขนาดใหญ่ ปลาหมึกอ่ะถ้าจะไม่ผิดจะมีเป็นแบบนักทดลองคนหนึ่งอ่ะน้อง ที่เขาจะใช้ปลาหมึกในการไปดู ไอเซลล์ประสาทของมันอ่ะ เนื่องจากมันแบบมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็นี่คอร์ดาต้าจะเห็นได้ว่าเหมือนรูปขี้ก้างที่พี่เคยให้น้องดูอ่ะ ก็คือหน้าไหนนะ อ่ะ เห็นไหมพอพวกที่เจริญสูงๆอ่ะจะเริ่มมี dorsal root ก็คือจะมีปมตรงเนี้ย ก็คือเริ่มใกล้จะเข้าความจริงที่เป็นไขสันหลังขึ้นทุกทีแล้วน้อง มันก็ พัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะจบแล้ว ทีนี้เราจะมา part ที่2กันก็คือ <coughs> สมอง ก็คือระบบประสาทส่วนกลางนะครับน้อง หรือ Central Nerve System ที่พี่เคยบอกไป ซึ่ง ข้างนอกเป็นสีเทา ข้างในเป็นสีขาว สีเทากับสีขาว ตรงนี้จะตรงข้ามกับ ไขสันหลัง ไขสันหลังอ่ะ มันจะเป็น gray matter ซึ่งตรงนี้ตัวเซลล์อยู่เยอะตัวเซลล์หรือ soma อยู่เยอะ แต่มันตรงข้ามกับอันนี้ก็คือ ถ้าสมองอ่ะสีขาวอ่ะ soma อยู่เยอะ ส่วนตรงนี้จะเป็น white matter <coughs> ของไขสันหลังที่เป็นรูปผีเสื้อเดี๋ยวพี่ให้ดูอีกที นะครับ <coughs> เสียงหายแล้ว อันนี้จะเป็นแอ็กซอน <coughs> อยู่เยอะ เช่นกัน ในสมองจะเป็นสีเทาแทนที่จะเป็นแอ็กซอนอยู่เยอะ <coughs> โอเคมาต่อนะครับทุกคน ให้น้องมาดูสไลด์ต่อไปกันนะครับ ก็คือพี่จะพูดถึงตั้งแต่วิวัฒนาการของมันก่อน วิวัฒนาการของสมองกับไขสันหลังนะน้อง ก็คือการกำเนิดของมันนะครับ ตรงนี้มันจะเริ่มจาก ectoderm ectoderm คือเนื้อเยื่อชั้นนอกที่เราเคยท่องกัน ectoderm mesoderm endoderm ectoderm คือส่วนนอกจะเป็นอะไรบ้าง เป็นผิวหนัง ไปเป็น retina ไปเป็นต่อมหมวกไต แล้วก็จะมี mesoderm ที่เป็นชั้นกลาง อันนี้ก็จะเป็นแทบจะทั่วร่างกาย สิ่งที่จำอีกอันนึงก็คือ endoderm พอจำพี่จะจำแค่2อันบน เอ้ยสองตัวนี้ สองตัวนี้ ecto กับ endo endoderm ที่เป็นข้างในใช่ไหม ก็จะมีแค่2อย่างก็คือ ระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบหายใจ เนื่องจากมันจะมีจุดเชื่อมกันนะน้องก็คือ ตรงคอหอย pharynx จะเห็นว่ามันจะมีท่อลมแล้วก็หลอดอาหารเชื่อมกันตรงนั้น ที่แบบเชื่อมตรง pharynx พอดี ที่มันไขว้กันแล้วมาอยู่ข้างหน้า หลอดหนึ่งถ้าพี่จำไม่ผิด อ่ะต่อมาเมื่อกี้เราพูดถึงนี้กันต่อ อันนี้คือ ectoderm ที่มันจะพัฒนาไปเป็นผิวหนังใช่ไหมน้อง มันจะมีการที่อีกตัวเนี้ย เรียกว่า notochord ซึ่งมันจะหลั่งสารนะน้อง ไปกระตุ้นให้บางส่วนของตรงนี้เกิดการ groove เข้า เพื่อที่จะให้ส่วนที่ปลายตรงเนี้ยเป็น neural groove คือ groove เข้าเลย แล้วก็ส่วนแค่ประปรายตรงเนี้ยที่เป็นเศษๆอะน้อง เศษๆที่แบบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างๆ เรียกว่า neural fold ซึ่ง neural groove อะหลักๆของมันจะกลายเป็น neural tube แล้วก็ neural fold ที่เป็นเศษๆประปรายอะจะเป็น neural crest ที่เป็นแบบพวกรอบนอกและยางต่างๆ สุดท้าย neural tube พัฒนาไปเป็น CNS ครับ แล้วก็ neural crest พัฒนาไปเป็น PNS ต่อไปก็คือจะมาดูเป็นอันนี้นะครับ เยื่อหุ้มของสมองและไขสันหลังเรียกว่า meninges มันก็จะอันนี้ก็จะปึ๊บปึ๊บ neural tube ใช่ไหมพัฒนาเติบโต แบ่งบางส่วนมาเอาน้องมันดูรูปนี้ก่อนเห็นไหมจะเป็น notochord จะเหนี่ยวนำจนเกิดหลอดประสาทขึ้นตัว neural tube ของเรานั่นเอง คราวนี้ neural tube เรามันก็จะเติบโตพัฒนาขึ้น สมองพัฒนาพัฒนาพัฒนาสุดท้าย สมองก็จะมีโพรงสมองมันเรียกว่า ventricle แล้วก็โพรงไขสันหลังเรียกว่า central canal ซึ่งตรงนี้แหละ ไอ้ตรงโพรงสมองเนี่ยเป็นแหล่งสร้างของมันเลยก็คือ CSF ไอ้น้ำหล่อเลี้ยงสมองอะน้องที่พี่เคยพูดในตัว glial cell อะที่มันจะมีตัวนึงที่ช่วยสร้าง น้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลัง ซึ่งชื่อมันอะย่อมาจาก cerebro cerebro อะมาจาก cerebrium สามารถที่แปลว่าสมอง แล้วก็ spinal cord ที่ไขสันหลังที่แปลว่าไขสันหลัง แล้วก็ fluid ที่เป็นของเหลวกลายเป็น cerebro spinal fluid cerebro cerebrum ก็ได้แบบนั้นประมาณนั้นนะน้องก็คือจะสมองไขสันหลังแล้วก็ fluid เป็นของเหลว ของเหลวที่หล่อเลี้ยงทั้งสองอย่างนี้ โดยตรงไขสันหลังจะเป็น central canal ตรงเนี้ยเป็นโพรงไขสันหลังลงมาที่แบบเชื่อมลงมาเพื่อเลี้ยงตัวไขสันหลังด้วยตัว CSF นะครับที่สมองจะพบที่บ้าง ventricle ตรงนี้ที่แหล่งสร้างแล้วก็ subarachnoid ตรงนี้จะเป็นเยื่อหุ้มสมอง แล้วก็ spinal cord นะครับจะพบที่ central canal คือโพรงตรงนี้ แล้วก็ subarachnoid space เช่นกัน ที่มันจะเชื่อมลงมาจากสมองลงมาเลย ต่อมา เราจะมาดูถึงตัวสมองกันแหละ คราวนี้สมองนะครับ เราจะแบ่งซีกสมองโดยสมองจุดสังเกตอันนี้ซ้ายขวา ทุกคนรู้แหละ แต่จุดสังเกตหลักๆของมันก็คือ เขาจะมักให้สังเกตตรงที่ตรงนี้กัน มันคือ cerebellum อยู่บริเวณท้ายทอยอะน้อง คือถ้าเป็นรูปภาพขาวดำอะเหมือนในข้อสอบใช่ปะ มันก็จะเป็นตรงเนี้ย จุดสังเกตหลักๆของมันว่า จะตรงไหนด้านหน้า ตรงไหนด้านหลัง ตรงไหนซ้ายขวาก็จะรู้หมดเลย โดยสมองเราพอแบ่งซีกเสร็จแล้วจะมีตรงนี้ เห็นได้ชัดคือ corpus callosum ซึ่ง corpus callosum นะน้องเรียกไงเป็นเหมือนสะพานเชื่อมอะเชื่อมระหว่างสมองสองซีกเข้าด้วยกัน โดยสมองเราจะแบ่ง3ส่วนคือ forebrain midbrain แล้วก็ hindbrain midbrain จะมีอีกชื่อนึงก็คือ optic lobe ซึ่งจะพบกันแบบมีต่างหน้าที่ต่างกันนิดหน่อย แล้วก็ ไม่ต่างหรอกหน้าที่แต่จะแบบมีความต่างกันตรงที่ พบเจอในสัตว์ที่แบบเจริญต่างกัน ใช้คำนี้ถูกแหละเริ่มจากดูกราฟนี้ มันเห็นได้ว่าปลา reptile ที่เป็นงู แล้วก็ตัวเงินตัวทอง แล้วก็น้องหมา จะมี olfactory bulb ที่ค่อนข้างดีและแบบใช้เป็นเด่นชัดของมันนะน้อง เพราะว่าปลาเหมือนปลาฉลาม เราเคยเห็นในหนังในซีรีส์ใช่ไหมน้อง เวลาแบบมีคนเสียชีวิตอยู่ในน้ำอ่ะ แล้วแบบเขาเลือดไหลแบบมีความเป็นสีแดงท่วมอ่ะ มันคือการที่แบบเหมือนฉลามมันก็จะรับกลิ่นได้เร็วอ่ะ แบบว่าโอ้นี่คือกลิ่นเลือดมันก็จะขึ้นมาเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนน้องหมาหรือสุนัขของเรานั่นเอง เหมือนแบบตำรวจเขาจะใช้น้อง หมาเนี้ย ในการค้นหายาเสพติดอะที่เราเคยเห็นกันอยู่บ้าง ไปดมดมกลิ่นน้องก็จะแบบจมูกรับกลิ่นที่แบบค่อนข้าง very good ประมาณนั้น ต่อมานะครับ optic lobe ที่เป็นสมองส่วนกลางที่เราพูดว่าเหมือนปลา optic lobe จะยังขนาดใหญ่ แต่เหมือนยิ่งเจริญเจริญเจริญเป็น mammal พวกเนี้ย optic lobe จะยิ่งเล็กแบบจิ๋วดิ๋วเลย เหมือนน้องมาดูภาพนี้ก็ได้ ปลา จะเห็นได้ว่าสัตว์ที่ เจริญต่ำสุดในนี้ ยิ่งพัฒนาขึ้น midbrain หรือ optic lobe ของมันอ่ะ ก็จะยิ่งเล็กลง แทบจะไม่ต้องใช้ แต่คนอ่ะ ส่วน forebrain อ่ะน้อง ปลา มันเล็กมาก ส่วนความคิดปัญญาความจำมันอ่ะน้อง มันก็ยิ่งเจริญยิ่งพัฒนาคนเลยใช้สมองปัญญาเยอะ ส่วน hindbrain ส่วนสุดท้ายที่เป็นส่วนหลังน้อง ไอขนาดของมันจะคงที่แบบ เท่าเดิมอ่ะ อยู่ตลอด แต่สองส่วนที่เป็นคือ midbrain ยิ่งเจริญยิ่งเล็กลง forebrain ยิ่งเจริญยิ่งใหญ่ขึ้นใช้คำนี้ถูกแล้ว ต่อมาเราจะมาดูถึงสมองกันแหละ สมองนะครับจะแบ่งเป็นแบบ ถือว่า สามส่วนที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ ก็คือ forebrain forebrain คือสมองส่วนหน้า ได้แก่อะไรบ้าง มีเอาเริ่มจากไฮโปทาลามัสก่อน ไฮโปทาลามัสคืออะไร คือ เป็นที่เราพี่เคยบอกใช่ไหมว่ามันเกี่ยวกับการสร้างฮอร์โมน ใช่ แล้วก็เกี่ยวกับต่อมใต้สมอง ซึ่งไอตัวเนี้ยน้อง ไฮโปทาลามัสอ่ะ มันก็จะเกี่ยวกับหน้าที่ของมันคือรักษาสมดุลในร่างกาย ช่วยสร้างฮอร์โมนให้ร่างกาย คอยจะแบบรักษาสมดุลอุณหภูมิต่างๆ แคลไอแร่ธาตุต่างๆ แบบแคลเซียมในเลือดมั่ง น้ำตาลในเลือดมั่ง ก็จะแบบคอยปรับ สุดท้ายก็จะเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนี่แหละที่มาช่วยในตรงนี้ของมัน ส่วนต่อมาที่เป็นส่วนนั้นนะครับ olfactory bulb ที่เราพูดไปก็คือกระเป๋าที่ใช้รับสารเคมีรับกลิ่นเด่นในบางสัตว์ชนิด แล้วก็ ในคนที่ไม่ได้ใช้ เพราะว่าคนจะใช้สมองที่เป็น cerebrum ส่วนใหญ่ที่เป็น lobe ของมันเฉพาะอีกที เดี๋ยวจะมาดูรูปตรงนี้กัน แล้วก็ส่วนหน้าที่ยังมีอีกก็คือทาลามัสแล้วก็ cerebrum ทาลามัสตรงเนี้ยถือว่าเป็นเหมือนศูนย์รวมของเส้นประสาทน้อง แล้วก็เป็นฐานที่แบบโอบอุ้ม cerebrum ทั้งหมดเอาไว้ เนี่ยพี่จะเปรียบกับฝักบัว คือดอกบัวน้อง มันจะมีฐานรองดอกของมัน ชื่อว่า torus ซึ่งเหมือนทาลามัสรองรับสมองส่วนบนทั้งหมด แล้วก็จะเป็นจุดรวม ส่วน cerebrum ก็คือสมองใหญ่ที่เราใช้ชื่อภาษาไทยกัน ซึ่งใหญ่สุดทำงานเกี่ยวกับความจำ ความคิด ปัญญา การใช้เหตุผลต่างๆ แล้วก็พวกประสาทสัมผัสทั้ง 5 ด้วยที่แบบพวกสัตว์ ไม่ใช่พวกสัตว์ พวกคนเราอ่ะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ส่วนมากจะส่งไปที่นี่ แล้วก็เอาพุตออกจากตรงนี้ ส่วนสุดท้ายคือ hindbrain นะน้อง ก็คือส่วนหลังของสมอง จะมีอยู่ 3 ตัวก็คือ pons cerebellum แล้วก็ medulla pons อยู่ตรงนี้เว้ยมีตาด้วยนะนะ pons ก็คือเกี่ยวกับ pons หายใจ น้ำลายไหล น้ำลายไหล แล้วก็เกี่ยวกับ facial หายใจ หายใจเนี่ยจะคู่กับ medulla ก็คือทำงาน co ร่วมกัน แล้วก็น้ำลายไหล ตรงนี้เกี่ยวกับมีทั้งหลั่งน้ำลาย facial นี้รวมถึงขากรรไกรด้วย บดเคี้ยวน้องขากรรไกรตรงนี้ บดเคี้ยว บดเคี้ยว แล้วก็ facial หน้าเกี่ยวกับการแสดงออกทางสีหน้าต่างๆ ส่วน medulla medulla หายใจไอจาม ส่วนมากจะเป็น reflex เกี่ยวกับบริเวณตรงเนี้ย ไอจามอ้วกอาเจียนอะไรตรงเนี้ย หมดเลย กลืน อะไรช่วงนี้แบบมันจะเป็นแบบ reflex ตรงนี้ซะส่วนเยอะ ไม่ได้ถึงเป็น process หลักแต่เป็นเหมือน reflex ที่มันเกิดตรงนี้แบบจามฮัดชิ่วเหมือนเราก็มันถูกสั่งเกิดขึ้นมาประมาณนั้น ส่วน cerebellum น้องสมองน้อยที่แบบชื่อมันจะคล้ายๆกันใช่ป่ะกับ cerebrum แต่ cerebellum อ่ะจะเกี่ยวกับการทรงตัวเป็นหลัก ใช่ ให้เราทรงตัวอยู่ได้แบบไม่ล้มไม่นั้น แต่มันจะเสียการทรงตัวเมื่อแบบเหมือนสุราเนาะมันทำให้ cerebellum ทำงานผิดปกติไปแล้วก็คราวนี้เดินเซเมาอะไรแบบนี้ใช่เลย สุดท้ายเราจะมาดูกันที่ lobe ของสมองส่วนของ cerebrum กันนะครับ ก็คือส่วนสีแดงนะครับ จะเป็นส่วน frontal lobe ด้านหน้า ตรงนี้จะเกี่ยวกับปัญญา ความจำ เหตุผล ออกคำสั่ง ก็คือ lobe หน้าสุด แล้วก็ lobe ต่อไปคือ parietal parietal คือด้านข้างเห็นไหมด้านข้างสมอง parietal pari รอบๆด้านข้างด้านข้างของสมองตรงส่วนนี้จะเกี่ยวกับร่างกาย ปาก ลิ้น อ่ะ แล้วก็ temporal temporal ตรงนี้จะเกี่ยวกับหู จมูก ซึ่งส่วน optic ตรง occipital สิ occipital lobe นะครับ ก็คือจะเกี่ยวกับตา only เท่านั้น ตาเท่านั้น รับแสงรับอะไร retina เอยอะไรเลยส่งมาตรงนี้ รับภาพประมาณนั้น อ่ะตอนนี้เรามาดูตรงที่ตารางที่เขาสรุปมาให้อีกทีก็คือ สมองนะครับ ส่วนหน้า olfactory bulb ดมกลิ่น รับกลิ่นนะ cerebrum ความคิดความจำปัญญาการพูดภาษาประสาทสัมผัสทั้ง 5 การทำงานของ muscle กล้ามเนื้อไฮโปทาลามัสเกี่ยวกับฮอร์โมนควบคุมสมดุลนู่นนี่นั่นต่างๆ ความต้องการพื้นฐานความต้องการพื้นฐานก็คือ หิวง่วงแล้วก็ความต้องการทางเพศ สามอย่าง แล้วก็ทาลามัสก็คือการตรงนั้นอะน้องที่เป็นฐานของบัวเมื่อกี้ที่พี่บอกไปก็คือ เป็นรวมกระแสประสาทแล้วแยกไปยังสมองส่วนต่างๆอ่ะอันนี้คือ pineal gland จะพบในระบบฮอร์โมนอีกที ซึ่งมันเกี่ยวกับเมลาโทนิน สัมพันธ์กับแสงที่กระทบบน retina ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย pineal น้องจะเห็นต่อมตรงนี้ ต่อมเล็กๆอีกต่อมหนึ่งอยู่เหนือสมองมานิดนึง ซึ่ง pineal อ่ะที่พี่เคยจำก็คือ pineal ให้เด็กไม่โตไว อ๋อ ไปยับยั้งฮอร์โมนเพศ ก็คือเหมือนแบบให้มันถึงเอชระดับหนึ่งก่อน แล้วมันถึงจะสร้างฮอร์โมนเพศ ให้ก็คือเริ่มแตกหนุ่มแตกสาวอะน้อง แล้วก็ให้ไปโตไวในผู้ใหญ่ใครมาปลุกไม่สนก็คือเกี่ยวกับการนอนด้วย ก็คือที่มีเกี่ยวกับเรื่อง jet lag อะเดี๋ยวน้องค่อยไปเรียนในเรื่องระบบประสาทอีกทีก็ได้ระบบฮอร์โมนอีกทีก็ได้ พี่เขาก็จะสอนประมาณนี้เหมือนกัน แต่สอนละเอียดกว่าพี่นิดนึง เพราะเป็นเรื่องฮอร์โมน ก็จะเจาะลึกตรงนั้นไป ต่อมานะครับ สมองส่วนกลางนะครับ ก็คือเกี่ยวข้องกับ reflex ตา reflex ตาก็เกี่ยวกับการกรอกลูกตา นู่นนี่นั่นต่างๆ แล้วก็การได้ยินมีมาด้วยนิดหน่อย ส่วนหลังนะครับ มี cerebellum cerebellum เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกาย การทำงานต่างๆ การทรงตัวเห็นไหม แล้วก็แอลกอฮอล์เหมือนที่พี่ว่าไปทำให้เซลล์นี้ทำงานผิดปกติเวลาเดินเมาเซ pons หายใจ ให้น้ำลายไหล ว่องไวไหมมั้ยแล้วก็เกี่ยวกับ facial ด้วยเคี้ยวขากรรไกรเห็นไหมครบเลยสี่อย่างหน้าที่แทบไม่ต้องจำน้อง ถ้าแบบน้อง พยายาม sketch แล้วก็แบ่งแบบ lobe เหมือนที่พี่ทำให้ดูอะคลิก concept เลย medulla หายใจไอจามอาเจียน นี่คือศูนย์ reflex บางชนิด แล้วก็หัวใจเต้นหายใจความดันเลือดเป็น auto อันนี้ที่เป็นแบบเดี๋ยวมันจะท้ายๆของ part เนี่ยน้อง ก็คือเป็นไอระบบอัตโนมัติอะน้อง ที่แบบกล้ามเนื้อเรียบทำงานเองกล้ามเนื้อหัวใจทำงานเองที่แบบเราไม่สามารถควบคุมได้ที่อยู่ใต้นอกอำนาจจิตใจอะ involuntary ใช่